เคนภูภูมิ พาแฟนสวีทเนเธอร์แลนด์ ยื่นนิ้วนางรอ คบนาน หก ปียิ่งรักยิ่งหลง ทริปหวานเคนภูภูมิ ควงเอสเตอร์ กระชับรักไกลถึงเนเธอร์แลนด์ เป็นคู่รักที่เปิดตัวสวีทหวานกันมาสักพักหนึ่งใหญ่แล้วสำหรับเคนภูภูมิ พงษ์ภานุ กับเอสสุปรีลาลีลา ที่ล่าสุดได้ควงคู่หวานกันถึงยุโรป เดินจับมือเติมเต็มความหวานกันที่เนเธอร์แลนด์ทำเอาอากาศที่ว่าหนาวแล้วดูอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยแหละค่ะ โดยทางเอสเตอร์และเคนนั้นก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะท่องเที่ยวอยู่ที่เนเธอร์แลนด์แดนทิวลิป แต่ก็ทำเอาหวานๆสุดๆ เพราะว่าเป็นภาพที่หนุ่มเคนนั้นได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมของตัวเอง ถึงภาพดังกล่าวเป็นภาพขณะจูงมือกับแฟนสาวอยู่ริมทะเล พร้อมข้อความว่า catching a great moment อยู่กับช่วงเวลาดีๆ พร้อมแฮชแท็กความทรงจำช่วงเวลาหวานๆของชีวิต เอาเป็นว่าใครจะเป็นแฟนคลับของคู่นี้ก็ไปฟินตามๆกันได้เลยล่ะค่ะ เอสเธอร์สุปรีลีลารับควงเคนภูมิภูมิ เที่ยวเกาหลีชมฝ่ายชายเป็นคนน่ารัก ดูแลดียันไม่ซีเรียสเรื่องใช้เบอร์เก่าของแฟน ถือเป็นสิทธิส่วนตัวเปิดตัวคบหาดูใจกันมานานแล้ว แต่ความหวานมุ้งมิ้งพุ่งทะลุเพดานมากๆสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเคนกับนางสาวเอสเธอร์ ที่ไม่นานมานี้ก็ควงคู่กันไปเกาหลี มีแฮชแท็กคู่กันหวานฉ่ำแถมยังเหมือนคุณแม่ของสาวเอสเธอร์จะให้ไฟเขียวครั้งนี้อีกด้วยเลยค่ะล่าสุดสาวเอสเธอร์ก็ได้เผยว่าทริปเกาหลีที่ไปด้วยกันนั้นเป็นทริปสั้นๆ ไปแค่ ห้า วัน พอมีเวลาว่างตรงกันก็มีคุณแม่ไปด้วย พี่เคนก็ดูแลดีมีถ่ายรูปให้กันบ้าง ส่วนเสื้อคู่นะเป็นความบังเอิญที่พกมาเหมือนกันเลยมาใส่ในวันเดียวกัน กับคุณแม่เองก็ไม่มีปัญหาอะไรเราสนิทกับคุณแม่อยู่แล้ว มีอะไรก็คุยกันทุกเรื่องท่านรับรู้หมด แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรถึงพี่เคนเป็นพิเศษ ไม่ได้ฝากฝังพี่เคนเขาเป็นคนน่ารัก เป็นตัวของตัวเองอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจดี ความสัมพันธ์ตอนนี้อย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนเรียกว่าเรื่อยๆกันดีกว่า ส่วนประเด็นที่มีคนบอกว่ากลัวทำความรักเคนเสียนั้น เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ งานคืองานส่วนตัวคือส่วนตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีพี่โชว์ผู้จัดการส่วนตัวของพี่เคนมาช่วยแก้ข่าวให้ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเลยด้วย เอาไว้มีโอกาสได้เจอกันเรื่องพี่เคนที่ใช้เบอร์คู่โทรกับแฟนเก่าอันนี้ไม่ทราบ ส่วนตัวไม่รู้สึกหึงหวงอะไร เขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนถือเป็นสิทธิของเขา และไม่ขอถามถึงเรื่องนี้ด้วยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตอนนี้ก็ได้แฮปปี้กันดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หนึ่งคู่นี้ เป็นคู่สุดหวานอย่างเอนภูภูมิ ที่แฟนคลับและชาวเน็ตก็ติดตามกันอยู่พอสมควร แม้ว่าจะไม่ค่อยเป็นกระแสสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นคู่ที่หวานกันแบบเงียบๆ แต่คู่รักสุดหวานคู่นี้ก็มีภาพสวีทน่ารักโพสต์ลงอินสตาแกรมอยู่เป็นประจำ ถือว่าเป็นคู่ที่มาเงียบๆ แต่ภาพหวานก็เพียบไม่น้อยหน้าดาราคนอื่นเลยค่ะ และเมื่อน้องเอสเธอร์ตอบแบบนี้ก็มีแฟนคลับที่จะไปกดดันที่เคนภูภูมิ ว่าพร้อมจะขอสาวคนนี้แต่งงานแล้วหรือยัง พอดูแล้วทั้งคู่ก็ดูเหมาะสมสมควรกันเลยทีเดียว เพราะว่าคู่รักคู่นี้มีทั้งนิสัยใจคอที่ไม่ค่อยทำตัวเป็นกระแสเหมือนดาราคนอื่นสักเท่าไหร่ และเป็นคู่รักที่สนใจในธรรมชาติ มักจะไปเที่ยวด้วยกันตามไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ ที่ดูแล้วน่ารักเหมาะสมกันมากๆ งานนี้แฟนคลับก็ได้แต่เตรียมตัวรอนับวันรอข่าวดีของคู่รักสุดหวานคู่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเอสเธอร์เองก็ได้ประกาศลั่นแล้วว่าพี่เขามาขอยืนจะพร้อมยื่นนิ้วนางทันที พร้อมแฟนคลับเองก็ลุ้นหนักมากว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันเมื่อไหร่ แต่ดูเหมือนคู่นี้ก็มุ่งมั่นที่จะทำงานกันไปก่อนแหละค่ะ